มะม่วงยัดโบก บ่แม่นโบกปูนเด้อ ผู้ใดเคยกินอันดับแรกเขาก็ล้างก่อนนะคะ ล้างยางมันออกก่อน เอามีดมา โอ้ย มีดบ่มี หยิกเอาเลย <laughs> หยิกเอาเลยง่ายดี หยิกแบบนี้แบบนี้ อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วค่ะ ฮะ ว่าเขาสิเอาในมันออกเขาสิเอาข้าวเหนียวยัด เขาเอิ้นว่ามะม่วงยัดโบก <laughs> อืมจะได้ บัดเนี่ยเขาสิมายัดโบก ยัดโบก ยัดโบก ข้าวเหนียวยัดลงไป ยัดลงไป ยัดลงไป อันนี้อันอยู่บ้านบ่มีเด้อค่ะ ไปขอข้างบ้านมา <laughs> ไปขอข้างบ้านมา แล้วเราก็จะบีบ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 นิดนึงให้เข้ากัน หนึ่งนิดนึง แบบนี้ มัมเลย <laughs> มัมเลย มัมเลย อืม ครับ กินแบบนี้แซ่บ อืมอืมครับ ครับอยู่ครับอยู่ นะ แซ่บ